ไข่หนึ่งร้อยยี่สิบแพ็คแล้วก็จะมีบริเวณข้างหน้าก็จะเป็นน้ำนะคะ เรียบซี่ซูมเลยค่ะ นะคะ โอเค ได้นะแล้วก็จะมีของที่เพื่อนๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะมาร่วม บุญด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ แล้วก็มีนะคะหลวงปู่ดูนะคะหลวงปู่ดูนะคะอาจารย์เรียนนี้จัดเตรียมมาพร้อมกับ
ประคำครับ
ประคำนะคะของหลวงปู่แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นทีมแอดมินเบื้องหลังนะคะ ของการเตรียมงานนะคะ หน้าที่ ไม่ค่ะไม่ค่ะอาจารย์ลีลานีค่ะ
อันนี้ไลฟ์ใช่ไหมคะสวัสดีนะคะ
ใช่ค่ะไลน์ ใช่ค่ะ
ก็ทั้งหมดนี่ก็เป็นทีมงานแอดมินนะคะ ที่เป็นทีมของขยายฐานบารมีนะคะแล้วก็วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมบุญกันมาในวันนี้นะคะ ก็ท่านใดที่ได้เห็นไลฟ์นี้แล้วนะคะ ก็แชร์ออกไปนะก็ให้คนได้อนุโมทนากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมบุญกันมานะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจารย์กำลังให้ทุกคนนะคะ ดูนี่นะคะเป็น ประคำข้อมือนะคะ
อันนี้จะรับจะจะนับเป็นหมื่นเส้นได้ไหมคะ
แล้วก็ใส่ข้อมือ รู้อ่าไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ออกกองบุญนะคะ ถ้าใครสนใจนะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะรวมในประคำรวมกองบุญหนึ่งหมื่นเส้นนะคะ
อ๋อ
พร้อมบทสวดมนต์อธิษฐานจิตนะคะ แบบฉบับของหลวงปู่ดูเลย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะร่วมบุญนะคะ อันนี้นะเป็นกองบุญเจ้าภาพนะคะ ประคำนะคะ กองบุญละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็สามารถร่วมกับอาจารย์ลินี่ได้นะคะ เพื่อสมทบสมทบทุนนะคะ แจกเพื่อนพี่น้องนะคะ ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะ หรือท่านใดที่ต้องการร่วมบุญตามกำลังศรัทธาก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวหลังนู้นเลยค่ะ
โอเคค่ะก็ไปดู
ไป
น้ำนะคะอันนี้เป็นน้ำที่ทำแบรนด์ขึ้นมาใหม่นะคะเป็นน้ำขยายฐานบารมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะ เพื่อนๆร่วมบุญกันมา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ขวดนะคะหรือหนึ่งร้อยยี่สิบแพ็คนะคะแล้วก็ ค่ะ แล้วก็ไปดูข้าวสารฝั่งนั้นนะคะข้าวสารทำไมข้าวสารไม่เหมือนกันเหรอ เหมือนค่ะแต่ให้ดูว่าปริมาณไม่ได้มีแค่นั้นมีเท่านี้นะคะมีอีกนะคะแบบอันนี้จะเป็นแบบพระครูอ่าเป็นแบบผู้ประสานงานนะคะเรื่องข้าวสารให้เพราะพระครูอยากร่วมบุญกับทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะก็เลยสั่งกับทางโรงสีนะคะมาเพื่อพวกเราทุกคนนะคะ อ่าชื่อว่ารุ้งงามนะคะ เป็นสิริมงคลมากเป็นเรนโบว์เป็นสายรุ้งนะคะ โอเคก็ทางที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ มาร่วมอุดมการณ์ด้วยกันนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมกันสร้างรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยเสียดายมาไม่ได้นะคะเพราะว่า อาจจะด้วยความที่ระยะทางมันห่างไกลกันนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็มาทำให้เดี๋ยวในพิธีมาดามไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์นะคะเพราะว่าก็จะมีการสวดมนต์ด้วยแล้วก็มีการทำพิธีด้วยนะคะแต่ก็จะตั้งใจเก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะมีอาจารย์นิดเก็บภาพบรรยากาศให้นะคะ ใช่ค่ะ แล้ว แล้วก็จะมีทางทีมของพระครูนะคะก็เก็บภาพบรรยากาศวิดีโอให้กับพวกเรานะคะตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วเดี๋ยวจะรอเข้าพิธีนะคะทำไมถึงมาวันนี้คะ
สวัสดีค่ะ เป็นบุญใหญ่นะคะ เรามาทำทานบารมีกับทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นตัวแทน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ก็จะมีทั้ง เยอะมากมายเลยเมื่อกี้เราก็ได้เห็นแล้วว่า ทานบารมีเรายิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ขออนุโมทนากับทุกท่านนะคะสาธุค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะมาฝั่งนี้คุณเก่งนะคะทีมคุณเก่งและน้องแทนคุณนะคะมาจากอ่างทองใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้เอาก่อนหน่อยก่อนหน่อยสร้างภาพหน่อยสร้างภาพหน่อยสร้างภาพโอ้ยนี่อันนี้ไม่กอดเลยถึงตัวนอน โอ้รักมากรักมากทำไมถึงตากล้องถ่ายรูปสวยของมาดามทำไมถึงมาวันนี้ครับ
ตั้งใจมา
อันมาคนนี้เป็นคนที่คนเกิดวันเดียวกับมาดามนะ
ตักสารแบบ ใช่ถ้าคนไม่รู้ก็ เกิดวันเดียวกับมาดาม ครับแล้วก็ตั้งใจมาร่วมบุญกันในวันนี้
มาจากไหนคะ
อ่ากรุงเทพนี่แหละครับแถวเกษตรบางเขนใกล้ๆสวัสดีครับ
อ๋อ มาตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ
ผมมาตั้งแต่สิบโมงหลงอยู่ในวัดก่อน
อ๋อ
ก็เลยได้ได้ไหว้พระข้างในก่อนแล้วก็มารอที่นี่
เราไม่ว่า
<laughs> ครับ
แล้วเขาขายมาว่าเธอ แล้วทำไมถึงมาวันนี้คะเพราะอะไร
ขอบคุณครับ ตั้งใจมาทำบุญอ่า
ตั้งใจมาทำบุญ
กับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
สาธุ
โดยเฉพาะแล้วก็
สาธุ
ได้กับทุกคนในวันนี้ทั้งหมดครับผม
นี่มาด้วยกันหรือเปล่าคะ
เจอกันที่วัดเหมือนกันเจอกันเมื่อเช้าเหมือนกัน
เจอกันที่วัดเหมือนกันอ่ะชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อณัฐการค่ะชื่ออ้ำค่ะชื่อเล่นอ้ำ
ชื่ออ้ามคุณอ้าม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณอ้ามก็มา
ค่ะ
ค่ะทำไมถึงมาวันนี้คะ
อ่าตั้งใจมาร่วมบุญกับทุกๆคนค่ะแล้วก็ร่วมทำบุญเจ็ดทั้งกับทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะ
อ่ะอนุโมทนาบุญนั้น
มาร่วมบุญกับมาดามด้วยค่ะ
รู้จักมาดามจากไหนคะ
อ่าจากเพจค่ะ
นานเนี่ยคะ
แล้ว อ่านานแล้วค่ะติดตามนานแล้วค่ะแล้วก็มีอยู่ในไลน์กลุ่มของอาจารย์นิลนีอะค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากนะคะที่มาด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สวรสค่ะ
ก็ชอบที่แบบว่าอะไรนะ มีความอะไรอ่ะก็ทำบุญ
ค่ะ
แล้วก็มีความน่ารัก
ค่ะ
แล้วก็ใส่ใจ
ค่ะ
นะคะ
อุ้ยมองเราเขินนะ <laughs> ทำไมเขามองด้วยสายตาแบบอ่อนโยนขนาดนี้ ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมงานด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ
ค่ะมาด้วยกันนะคะ
มาด้วยกันค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่มานะคะขอบคุณนะคะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ เดี๋ยวหนูขอไปเก็บตัวก่อนนะคะ ไปเคลียร์กับขากล้องก่อนค่ะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาสุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุท
ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน ขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพัง ในโลกที่มันช่างโหดร้าย ขอบคุณชีวิตที่เคยมีเธอ ขอบคุณทุกครั้งที่เธอกอดฉันไว้ด้วยหัวใจ ให้รู้ว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร ขอบคุณที่รักฉัน ขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพัง ในโลกที่มันช่างโหดร้าย ขอบคุณชีวิตที่เคยมีเธอ ขอบคุณทุกครั้งที่เธอกอดฉันไว้ด้วยหัวใจ ให้รู้ว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร โอ้โห ให้รู้ว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร